Positioning สงครามแห่งการรับรู้ คุณอาจเคยเชื่อว่า ใครทำสินค้าดีกว่า คนนั้นชนะ แต่หนังสือเล่มหนึ่งกลับบอกว่า การตลาดไม่ใช่สงครามของผลิตภัณฑ์ แต่มันคือสงครามของการรับรู้ นี่คือแนวคิดจากหนังสือ Positioning: The Battle for Your Mind โดยสองกูรูการตลาดระดับโลก อัลรีสและแจ็คทราวหนังสือที่เปลี่ยนวิธีคิดของทั้งวงการธุรกิจจนถึงทุกวันนี้ ในโลกที่ข้อมูลล้นสมองทุกวัน สมองของมนุษย์ไม่สามารถจดจำทุกแบรนด์ได้ มันจึงจัดลำดับแต่ละสินค้าขึ้นเป็นขั้นบันไดในใจ น้ำอัดลม โคคาโคล่า รถไฟฟ้า เทสลา ถ้าคุณไม่ได้อยู่บนขั้นบันไดนั้น คุณก็แทบไม่อยู่ในใจลูกค้าเลย และนี่คือกับดักใหญ่ที่หลายธุรกิจตกลงไป พวกเขาพยายามทำให้ดีกว่า แต่ความจริงคือ คุณกำลังพยายามเปลี่ยนใจคนที่เชื่อไปแล้ว ซึ่งแทบเป็นไปไม่ได้ อย่าสู้ในเกมของเขา จงสร้างเกมของคุณเอง 7 Up ไม่เคยบอกว่าดีกว่าโค้ก แต่วางตัวเป็น The Uncola เครื่องดื่มที่ไม่ใช่โคลา อาวิสไม่พยายามแย่งเบอร์หนึ่งจากเฮิร์สแต่วางตัวเป็นเบอร์สองที่พยายามมากกว่า หรืออย่างไทเลนอลที่ไม่ได้แข่งกับแอสไพริน แต่ reposition แอสไพรินว่าอาจระคายกระเพาะทำให้ตัวเองกลายเป็นยาที่ปลอดภัยกว่า โดยไม่ต้องพูดว่าดีกว่าเลย Positioning คือศิลปะแห่งการยึดพื้นที่ในใจลูกค้า ไม่ใช่การตะโกนว่า ฉันดีกว่าใคร แต่คือการทำให้เขาจำคุณได้ในแบบเดียวเท่านั้น ในยุคที่ AI ทำของดีได้เท่ากันหมด สิ่งที่แยกคุณออกจากคนอื่น ไม่ใช่คุณภาพ แต่คือภาพที่เขามีต่อคุณ เพราะสุดท้ายแล้วคำถามที่สำคัญที่สุดของทุกธุรกิจ ไม่ใช่ สินค้าคุณดีแค่ไหน แต่คือ คุณอยากให้ลูกค้าจำคุณว่าอะไร